สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เป็นหัวข้อ Talk of the Town ในเหล่าผู้เล่น AFK Journey มาก นั่นก็เพราะมันเป็นข่าว Collab หรือว่า Colabo นั่นเองเพื่อนๆสำหรับตัวผมนะครับ หลังจากที่ได้ยิน Colabo ปุ๊บ ผมนี่คือแบบรีบเข้าไปหาข้อมูลเลยนะว่าไอ้ข่าวอันเนี้ยมันมาจากที่ไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็ไปเจอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันมาจากเพจเกมของไต้หวันเพื่อนๆ เหมือนจะมีคนไปเข้าร่วมงานเปิดตัวเกม AFK Journey เดือน 8 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีถ่ายภาพบรรยากาศที่เขาไปร่วมงานมานะ เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบมีบอกว่า เอ้ยลืมไปเลยว่ามีอีเวนต์8เดือน 8 นะครับของ AFK Journey พอเขานึกได้ปุ๊บเขาก็เลยไปนะครับ สภาพทางเข้างานนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนบริเวณลงชื่อนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม เหมือนงานเปิดตัวอะไรสักอย่างนะ มีช่อดอกไม้วางอยู่เต็มเลยนะครับ เขาบอกว่าก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับ ไม่มีใครต่อคิวเลย เขาก็เลยแบบสามารถมาถ่ายรูปได้เลยนะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นบัตรเข้าร่วมงานนะครับ มีเขียนว่าเกมเมอร์ด้วย แล้วก็นี่จะเป็นเหมือนกล่องอาหารมั้งกล่องอาหารว่าง ซึ่งของในกล่องเนี่ยนี่เพื่อนๆ <laughs> น่ารักจัดนะ มันมีคุกกี้น้องชิปปี้นะครับอยู่ในนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่ากล้ากินหรือเปล่านะครับแต่ถ้าผมนี่บอกเลยอร่อยแน่นอนนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับบรรยากาศของงานนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าตกแต่งได้สวยมากนะครับ นี่สวยมากจริงๆครับ <laughs> แล้วก็ถัดมาครับ อันนี้เนี่ยยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรานะครับ เพราะเป้าหมายหลักของเราก็คือเนื้อหา Colabo เพื่อนๆ ก็เลื่อนลงไปครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบแนะนำเกม แนะนำระบบเกมต่างๆ ให้ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ รู้ว่าเกม AFK Journey มันเป็นยังไงนะครับ และนี่ครับที่สำคัญ เอ้ยมันเลยมาแล้วเหรอ นี่รูปนี้ครับ แผนปฏิบัติการปี 2568 หรือว่าปีหน้านะครับ เขาบอกว่าประกาศอย่างเป็นทางการเปิดเผยชัดเจน จะมีกิจกรรมเชื่อมโยง ซึ่งไอ้เชื่อมโยงอันนี้เนี่ย อันนี้คือผมใช้แปลภาษาไทยนะ คำมันก็เลยใช้แบบกากๆหน่อยนะเพื่อนๆ <laughs> ไอ้กิจกรรมเชื่อมโยงอันนี้เนี่ยมันหมายถึงกิจกรรม Colabo เพื่อนๆ เขาบอกว่าปีหน้านะครับ 2568 มันจะมี Colabo อย่างน้อย 2 กิจกรรมครับ และถ้าเราลองดูจากไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับ อันนี้ต้องบอกนะ เป็นอันที่ผมคาดเดานะครับ เดือน 8 ปี 2024 นะครับ ก็จะเป็นวันเปิดตัว AFK Journey นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะเปิดตัวทั่วโลกแล้วล่ะ ของไทยเราเองก็เปิดในวันที่ 8 เดือน 8 ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมาในช่วง H2 นะครับปี 2024 H2 ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงกิจกรรมช่วงครึ่งปีหลังเพื่อนๆเขาบอกว่าจะมีการเปิดซีซั่นใหม่นะครับและ AFK Journey นะครับซีซั่นใหม่ที่จะเปิดเนี่ยมันน่าจะมาหลังวันที่ 19 เดือน 9 เพื่อนๆบอกเลยว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างลงตัวนะเพราะกิจกรรมที่ดำเนินอยู่นะครับของเซิร์ฟที่เปิดมาก่อนมันจะสิ้นสุดในวันที่ 19 เดือน 9 นะครับแล้วเซิร์ฟไทยที่เพิ่งเปิดไปเพื่อนๆก็มีระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับในการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าสู่ซีซั่นใหม่ไปพร้อมๆกับทุกเซิร์ฟนะครับเพราะจุดเด่นของ AFK Journey เนี่ยมันเป็นเกมที่แต่ละซีซั่นทุกคนจะมาเริ่มต้นใหม่ที่จุดสตาร์ทเดียวกันนะครับซึ่งถ้าใครงงนะครับตอนนี้ที่เพื่อนๆเล่นอยู่เนี่ยมันจะเหมือนมีเลเวล base นะครับหรือว่าเลเวลหลักของ ID สำหรับเลเวลหลัก ID มันจะตันอยู่ที่240นะครับซึ่งถ้าตันตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็คือตันเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนจุดสตาร์ทนะครับเวลาที่มาเริ่มซีซั่นใหม่ทุกคนก็จะเริ่มจากจุด240 ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับวิธีเตรียมตัวที่ง่ายที่สุดเพียงแค่เพื่อนๆพยายามดัน ID Progress ให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าใครที่เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนี้นะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเลเวลถึง240 แน่นอนก่อนที่จะถึงซีซั่นต่อไปนะครับเพราะช่วงก่อนที่จะเริ่มซีซั่นใหม่ตัวเกมเขาจะมีช่วงเวลา boost drop พวก EXP ต่างๆนะครับ boost ให้แบบมหาศาลมากๆระยะเวลาประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะตามไม่ทันนะครับและซีซั่นใหม่ที่จะมาในช่วงครึ่งปีหลัง H2 ตรงนี้บอกเลยว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามกันดูครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้แล้วนะครับเหลืออีกประมาณเดือนนิดๆเท่านั้นเองนะแต่ที่เราสนใจจริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็คือนี่เลยครับ Colabo ที่จะมาในช่วงปีหน้านะครับ 2025 ถ้าดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าทีมงานเขาจะแบ่งเป็น2ช่วงครึ่งปีแรกจะมี1 collabo แล้วก็ครึ่งปีหลังจะมีอีก1 collabo นะครับหลังจากที่ผมเห็นข่าวนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าผมโคตรตื่นเต้นเพื่อนๆเพราะผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ชอบเกี่ยวกับ collabo หรือว่า collab ของเกมต่างๆอยู่แล้วนะครับแล้วที่สำคัญเขาก็มีตัวอย่างนะครับเกม AFK Arena หรือว่าเกมก่อนหน้าที่เขาเคยทำนะครับว่ามี collabo กับอะไรไปบ้างแล้วนะนี่เลย collabo ที่เคยมีไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยตึงๆทั้งนั้นเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น Overlord ริมูรูนะครับรู้สึกว่าริมูรูเนี่ยมันเพิ่ง collabo ไปปีนี้นะเรียกได้ว่ามีไปสดๆร้อนๆนะครับ Re:Zero ก็เคย collabo ไปแล้วนะครับ Assassin's Creed The Witcher นะครับจะเห็นได้ว่าค่าย lilith เนี่ยโอ้โห collabo แต่ละอย่างของเขาเนี่ยค่อนข้างตึงนะมีแต่เรื่องเด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้าถามผมว่าผมเคยเล่น AFK Arena ไหมตรงนี้ผมบอกตรงนะผมไม่เคยเล่นเพื่อนๆแต่เอาจริงดูจาก art ดูจากอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าผมรอเลยถ้ามันมา AFK Journey เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะและผมเชื่อว่าคุณภาพเนี่ยมันจะดีแน่นอนเพื่อนๆแล้วประเด็นคือ collabo มาทั้งทีนะครับผมว่าไม่น่าจะจัดเป็นอีเวนต์เล็กๆนะครับไม่แน่มันอาจจะยกมาเป็นแบบทั้งซีซั่นเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเราต้องรอดูอีกทีนะเพราะว่าข่าวที่มาจนถึงตอนนี้นะครับมันก็จะมีเพียงเท่านี้นะแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับคนนี้เนี่ยเขาก็มีแค่รีวิวสภาพในงานนะครับว่าเป็นยังไงบ้างของแจกที่ได้รับอะไรต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับเฮ้ยเอาจริงของแจกดูดีนะเนี่ย <laughs> เห็นแล้วผมอยากได้เหมือนกันนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันว่า collabo ของเกม AFK Arena ที่เขามีไปเนี่ยแต่ละตัวมันเป็นประมาณไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากสลามก่อนเลยเพื่อนๆ นี่ครับเดี๋ยวผมไม่เปิดเสียงผมปิดเสียงแล้วกันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ นี่เอาจริงคือ art ของเกม AFK เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นจุดเด่นมากเลยนะมันต่างจากเกมอื่นๆมากนะครับผมชอบด้วยนะ สไตล์ art ของเกมนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าตัว collabo ของเกม AFK เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยคือมันเป็นตัวที่แบบเก่งมากเพื่อนๆใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ผู้เล่นสายฟรีสามารถเข้าถึงได้ทุกคนนะ แต่ไอ้ระบบผู้เล่นสายฟรีเข้าถึงได้ทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมงานเนี่ยเขาจะเอามาสู่ AFK Journey ของเราหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูโมเดลในเกมนะ เอาจริงโมเดลเขาทำดีอ่ะเพื่อนๆ art ก็สวยนะโมเดลก็ดีอันนี้ไม่ได้อวยนะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมชอบจริงๆครับประมาณนี้นะของริโมรุนะครับแล้วก็มาดูอันอื่นอีกสักหน่อยนะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันไหนอีกว่าแล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยเพื่อนๆอันนี้ก็นับว่าเป็น collabo นะรู้สึกว่าจะ collabo กับมู่หลานนะครับ เนี่ยอันนี้คือจะเป็นตัวมู่หลานนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนื้อหามันจะเป็นไปมายังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าที่เขามาประกาศอันนี้เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่พวกตัวละครแบบมู่หลานพวกคิงอาร์เธอร์อะไรพวกนี้นะมันน่าจะเป็นพวก collabo จากแอนิเมชันนะครับไม่ก็มังงะเพราะพวกนั้นเนี่ยน่าจะเรียกความ hype จากผู้เล่นได้มากกว่านะ ไหนลองดูซินี่รีซิโร่เพื่อนๆเราลองดูอีกสักอันละกันรีซิโร่อันนี้ผมให้เป็นอันปิดท้ายนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองเขียนคอมเมนต์มาหน่อยละกันถ้าเกมนี้ collabo นะครับเพื่อนๆอยากจะให้มัน co กับอะไรนะก็ดูหลังจากที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับว่ามันเคยมี co กับอะไรไปบ้างนะครับ เอาจริงๆส่วนตัวเนี่ยสำหรับผมนะ ผมอะอยากให้มัน co กับจูจูสึไคเซ็นมากเพื่อนๆ <laughs> คือแบบต้องบอกว่ามันเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ผมขาดนะพอทุกเกมที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่เคยมี co กับจูจูสึไคเซ็นเลยครับ โอ้โหนี่น้องเอมิเลียนะครับดูดิคือโมเดลตัวละครเขาทำดีอะ เนี่ยเรา art มันเหมือนแบบแนว art เป็นเหมือนไพ่ทารอตอะไรอย่างงี้ป่ะผมก็บอกไม่ถูกนะ และอันนี้ก็เป็นน้องเลมนะครับโอ้โหดูอลังการงานสร้างนะครับ skill ก็สวยงามโคตรๆนะจะประมาณนี้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข่าวมาแจ้งเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมก็จะมารีบแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องของผมไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。